สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ฮานอย VIP นะครับ เข้าอยู่ที่เด่น 3 วิ่ง 3 รูด 3 นะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่3663นะครับผลก็คือ563กับ35นะครับ ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของ ฮานอยพิเศษประจำวันที่10พฤศจิกายน2565นะครับ แอดก็จะให้เลขเด่นนะครับเด่นอยู่ที่6นะครับ8 7 0 3นะครับ แอดจะให้เด่นอยู่ที่8เด่นอยู่ที่6นะครับ เด่นอยู่ที่6รอง8นะครับ เด่น6ตัวรองก็คือ8จับคู่นะครับจะมีอยู่ที่60 63 67 68 80 83 87 70 73แล้วก็03นะครับ เลข3ตัวนะครับจะมีอยู่ที่7 6 8 0 6 3 7 3 0แล้วก็763นะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับเลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่0 2 1 3 7นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่0นะครับ เด่น0รอง2นะครับ เด่น0ตัวรองก็คือ2จับคู่เด่น จะมีอยู่ที่0 1 0 2 0 3 0 7 2 1 23 27 13 17 แล้วก็37นะครับ เลข3ตัวนะครับจะมีอยู่ที่1 0 3 1 0 7 1 3 7แล้วก็320นะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ แอดก็จะให้ตัวเด่นเด่นอยู่ที่ เด่น5รอง2นะครับ เด่นอยู่ที่5ตัวรองก็คือ2จับคู่นะครับจะมีอยู่ที่50 51 52 53 54 20 21 23 24แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่34นะครับ เลข3ตัวนะครับจะมีอยู่ที่1 5 2 3 5 2แล้วก็4 5 2นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะครับประจำวันที่10พฤศจิกายน2565นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ